สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมอ่าด่วนๆครับผมพี่น้องด่วนๆนะครับผมแอดมินนะครับผมอ่าได้ติดตามนะครับผมหรือว่าอ่าสอบถามนะครับผมปู่วัดป่านิรนามนะครับผมให้เลขมาแล้วนะครับผมหลังจากงวดที่แล้วนะครับเนาะอ่าปู่ให้เข้าตรงๆเลยครับพี่น้องแต่ว่าแอดมินนะครับผมกะอ่าได้ทราบนะครับว่าปู่ให้เลขชุดนี้มากะ อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะแอดมินก็บ่สามารถสิลงให้พี่น้องได้ทันนะครับผมกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆครับผมอ่าก็เลยถือโอกาสนะครับผมงวดนี้นะครับผมก็ได้ติดตามหรือว่าสอบถามกับพูดคุยกับปู่นะครับผมอ่ามาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมกันเบิ่งสำหรับงวดนี้ว่าอ่าจะเข้าจะมาคืองวดก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเด้อครับผมให้กำลังใจทางแอดมินนำแน่ครับผมโดยการ อ่ากดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมอ่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับแนวทางต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ กะหลวงปู่นะครับผมก็ให้มาแล้วนะพี่น้องครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับผมธันวาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งกันครับผมว่าหลวงปู่ให้ชุดใดมานะครับผมปู่วัดป่านิรนามเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับงวดนี้นะครับผม ปู่ก็ให้หกเก้าสามมาเด้อพี่น้องครับผมหกเก้าสามนะครับผมแล้วก็หกสี่สองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนสามตัวที่เด่นๆนะครับเน้นๆก็คือหกเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อปู่บอกว่าเน้นๆนะครับหกเก้าสามเนาะครับเนาะ อ่าส่วนสองตัวนะครับผมปู่ก็ให้ห้าสามนะครับผมห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หกสามหกแปดนะครับผมแล้วก็สี่สองนะครับผมสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับสองตัวที่ปู่เด่นๆนะครับผมปู่ให้เน้นๆห้าสามครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสองตัวบนล่างนะครับผมพี่น้องก็ฝากให้พี่น้องไว้พิจารณาเบิ่งนำแน่เด้อครับผมทางแอดมินก็เป็นเอ่อขอเป็นสื่อกลางนะครับผมนำมาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามรับชม อ่าไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะกะ แอดมินก็บ่มีหยังครับมีแต่ความห่วงใยนะครับความหวังดีจากให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ